หอนำรอหอนำอ่านะคะต่างๆแล้วก็อนำยอลูกมันจะมีอนำยอนะคะ อักษรนำเนาะนะคะ เพื่อไม่เสียเวลานะจ๊ะเด็กๆที่น่ารักทุกคู่ผู้ทุกคนอ้าวคำที่หนึ่งค่ะลูกเขียนเลยนะคะคำที่หนึ่งแล้วนะคะลูกคำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งคำว่าตลาดลูกคำว่าตลาดลูกเขียนคำว่าตลาด ตลาดเขียนยังไงนะเขียนสิคะลูกคำว่าตลาดคำที่หนึ่งเขียนคำว่าตลาดลูกอันนี้เป็นแบบอักษรนำชนิดที่หนึ่งคือมีอะกึ่งเสียงนะคะอะกึ่งเสียงก็คือไม่มีรูปนะคะ อ่านอะกึ่งเสียงนะคะ แล้วก็หอนำอยู่ข้างหลัง แต่เราไม่เขียนหอหีบนะคะนำเวลาเขียนคำอ่านมันจะมีหอนำนะคะใครเสร็จแล้วยกมือค่ะอ่าโอเคคำที่สองนะคะลูกตอนนี้คำที่สองแล้วคำที่สองคำว่า อยู่ อยู่ อยู่ลูกคำว่าอยู่อะลูกเหมือนอยู่บ้านนะคะอยู่คำว่าอยู่คำว่าอยู่ค่ะใครเสร็จแล้วยกมือจ้า
ใครที่เสร็จแล้วยกมือ
ยกมือเลยจ้าเด็กๆใครเสร็จแล้วคำว่าอยู่อะค่ะลูกเสร็จแล้วยกมืออ่าเก่งมากนะคะอ่าโอเคส่วนมากเสร็จแล้วคำที่สามค่ะลูกคำที่สามคำว่าหรูหราหรูหราหรูหรา อ้าวคำที่สามใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ ใครคำใครใครใครเสร็จแล้วคำว่าหรูหรายกมือค่ะ อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง อ่าโอเค รอเพื่อนสักครู่สักครู่ จ้า คำต่อไปคำที่สี่จ้ะโอเคพี่ครูเสร็จแล้วเรียบร้อย หมวดหมู่ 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 ไม่เอาแม่ เป็นไรแม่มันสูงเก้าอี้มันสูงมันไม่ถนัด จ้ะ อ่ะคำสุดท้ายค่ะ เสร็จคำที่สี่ยกมือค่ะ ยกมือเลยค่ะลูก อ่าโอเค รอเพื่อนกันแป๊บหนึ่งรอพุทธิพัฒน์แป๊บหนึ่งลูก
เสร็จแล้วครับ
ค่ะ คำสุดท้ายค่ะคำว่าหญิง หญิงค่ะลูก คำว่าหญิง เอาใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ ทั้งห้าคำนะคะ ยกมือเลยค่ะลูก อ่าโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเฉลยนะคะ คนที่เข้ามาที่หลังไม่เป็นไรนะคะครูอัดวิดีโอไว้นะคะ เราสามารถย้อนเข้าไปดูได้นะคะลูก อ่ะคำที่หนึ่งนะคะ ช่วยครูเฉลยก่อนเนาะนะคะ อ่ะพี่รัญญา สะกดคำว่าตลาดให้เพื่อนเพื่อนฟังหน่อยค่ะ ตลาดสะกดยังไง ตลาดค่ะลูก เปิดไมค์สะกดให้เพื่อนฟังค่ะ กติกาเดิมนะคะ ถูกให้ติ๊กถูก ถ้าผิดกากบาทด้านหลังแล้วแก้คำให้ถูกต้อง อ่าพี่รัญญาตลาดหน่อยค่ะ สะกดให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะลูก
ต่อ
ตออะตะ เวลาสะกดลูก เพราะมันเป็นอักษรนำต้องตออะตะ หอรออา ดอ ลาดนะคะ อะ ค่ะ อ่านว่าตลาดนะคะ เวลาสะกดสะกดให้ตรงลูก ไม่ใช่ตลออาดอตลาดนะคะ เราจะสะกดว่าตออะตะ หอลออาดอลาดนะคะ ตลาด อ้าวใครถูกติ๊กถูกเลยค่ะ
ลาด
ได้ไหมคะ เอาคำที่สองค่ะ พานุพัฒน์ค่ะ สะกดคำว่าอยู่ให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะลูก พานุพัฒน์สะกดคำว่าอยู่หน่อยค่ะพานุพัฒน์
หอ
ได้เกือบถูกค่ะ อยลูกมันเป็นอนำยอลูกอยอูยูไม่เอกอยู่เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะคำที่สามหรูหรา วารินสะกดหรูหราหน่อยลูก วารินสะกดหรูหราหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ อ่าต่อไปนะคะ พุทธิพัฒน์เอาน้องแก้มน้องแก้มยกอ่านคำหมู่หน่อยค่ะน้องแก้มสะกดคำว่ามวดหมู่หน่อยค่ะน้องแก้มค่ะ
หอมอวดหมวดหอมออูหมูไม้เอกหมู่ หมู่
โอ้เก่งมากค่ะถูกต้องค่ะ ถูกต้องเลยค่ะลูก เอาใจสุดเอาใจสุดยกมืออะคำสุดท้ายค่ะคำว่าหญิงค่ะหญิงค่ะกดหญิงเร็ว สะกดคำว่าหญิงหน่อยค่ะใจสุดเร็วๆสะกดหน่อยเร็วเปิดไมค์หน่อยเร็ว สะกดหน่อยลูกสะกดหน่อยเร็ว อ้าวเก่งมากลูก หอยออีงอหญิง อ่ะดูนะคะให้ดูก่อน ใครถูกต้องทั้งหมดคะยกมือค่ะลูก ใครถูก